เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง การปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุมรรคผล มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ ตามรอยธรรมย้ำรอยครู ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หลายปีก่อน หลวงปู่ได้ปรารภธรรมกับข้าพเจ้า ในเรื่องของเป้าหมายชีวิต ที่แต่ละคนเกิดมาอย่างน้อยก็ควรให้เข้าถึง ความเป็นพระโสดาบัน ท่านได้ปรารภไว้ว่า ข้านั่งดูดยา มองดูซองยาแล้ว ตั้งปัญหาถามตัวเองว่า เรานี่ปฏิบัติได้หนึ่งในสี่ของพระพุทธศาสนาแล้วหรือยัง ถ้าซองยานี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วน เรานี่ยังไม่ได้หนึ่งในสี่ มันจวนเจียนจะได้แล้วก็คลาย เหมือนเรามัดเชือกจนเกือบจะแน่นได้ที่แล้ว เราปล่อยมันก็คลายออก เรานี่ยังไม่เชื่อจริง ถ้าเชื่อจริงต้องได้หนึ่งในสี่แล้ว อีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ได้ปรารภกับข้าพเจ้าอีก ในเรื่องเดียวกัน แต่คราวนี้ท่านบอกว่า ข้านั่งมองดูกระจกหน้าต่างที่หอสวดมนต์ กระจกมันมีสี่มุม เปรียบการปฏิบัติของเรานี่ ถ้ามันได้สักมุมหนึ่งก็เห็นจะดี หลวงปู่ได้เฉลยปริศนาธรรมเรื่องนี้ ให้ข้าพเจ้าฟังว่า ที่ว่าหนึ่งในสี่นั้นหมายถึง การปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุมรรคผลในพระพุทธศาสนา ซึ่งแบ่งเป็น โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรค สกิทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหันตมรรค อรหันตผล อย่างน้อยเราเกิดมาชาตินี้ ได้พบพระพุทธศาสนา เปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าแล้ว ก็ควรปฏิบัติตามคำสอนท่าน ให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ อย่างน้อยที่สุดคือ โสดาปัตติผล เพราะคนที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันแล้ว หากยังไม่บรรลุพระนิพพาน ในชาตินี้ ชาติต่อไปก็จะไม่เกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์อันได้แก่ สัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานอีก ข้าพเจ้าเชื่อว่าการที่หลวงปู่เปรียบธรรมในเรื่องนี้กับซองบุหรี่บ้างหรือแผ่นกระจกบ้าง เพราะต้องการให้เรานึกคิดพิจารณาในเรื่องนี้บ่อยๆวัตถุรูปทรงสี่เหลี่ยม เป็นรูปทรงวัตถุ ที่เราสามารถพบได้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน มีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา ตั้งแต่วันเกิดกระทั่งวันตาย มีอยู่ทั่วไปได้แก่ เตียงนอนนาฬิกาปลุกหนังสือรูปภาพรถยนต์โต๊ะทำงานโทรทัศน์หน้าต่างประตู และอื่นๆอีกมากมาย จนกระทั่งสิ่งสุดท้ายที่อยู่ใกล้ตัวเราคือโลงศพ หากผู้ใด เห็นว่าธรรมเรื่องหนึ่งในสี่ของหลวงปู่เป็นธรรมสำคัญแล้ว ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ไม่มีกิเลสในไม่ช้านี้ จึงขอฝากธรรมะจากหลวงปู่ ให้เรานำไปพิจารณาด้วย พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์